ลูกจ๋า เดือนนี้พ่อได้เงินเดือนมา 30,000 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาลูกไปสมัครเรียนนะ
ค่ะพ่อเย้
คุณอิงฟ้าคะ ดิฉันไม่เข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมหัวหน้านันเนี่ยถึงให้เงินเดือนดิฉันแค่ 13,000 แต่กลับให้นายตั้งเนี่ยตั้ง 30,000 เลยนะคะ
นี่นาย ชื่อตั้งใช่ไหม เป็นคนงานที่เก็บขี้วัวขี้ควายในฟาร์มของเรา วันนี้เงินเดือนออก นายได้เท่าไหร่เหรอ
อ๋อ คือหัวหน้านันให้ผมมา 30,000 บาทครับ
30,000 บาทเหรอ
ใช่ครับ
ฉันเข้าใจละ นายรีบพาลูกสาวของนายกลับบ้านเถอะ
ครับ คุณอิงฟ้า ไปลูกกลับบ้านนะ
จิ๊บ มานี่หน่อยสิ
คุณอิงฟ้าคะ ดิฉันไม่ยอมหรอกนะคะ ดิฉันทำงานที่เนี่ยมาก่อนนายตั้งซะอีก แต่ดิฉันได้เงินเดือนแค่ 13,000
จิ๊บ ไปเรียกหัวหน้านันมาให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ
คุณอิงฟ้าคะ
นี่จิ๊บ เธอไปบอกนายโซ่ให้ต้อนวัวเข้าคอกได้ละ ไปสิ
ก็ได้ค่ะ
คุณอิงฟ้าคะ คุณอิงฟ้าเรียกฉันมา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ที่ฉันเรียกเธอมาเนี่ย ฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอหน่อย
เรื่องอะไรเหรอคะ
เธอเป็นคนจ่ายเงินเดือนคนงานของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเดือนนี้เธอจ่ายเงินเดือนให้คนที่ชื่อตั้งเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อ นายตั้งเหรอคะ ฉันจ่ายเงินเดือนให้เขา 12,000 บาทค่ะ แต่ว่าตารางเงินเดือนของคนงาน คุณอิงฟ้าก็เซ็นรับรองตลอดไม่ใช่เหรอคะ
นี่เธอแน่ใจเหรอ ว่าเธอจ่ายเงินเดือนให้เขา 12,000 บาทจริงๆ ทำไมวันนี้ฉันได้ยินนายตั้งเขาคุยกับลูกสาวว่าเขาได้เงินเดือน 30,000 บาทล่ะ
อ๋อ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ ครอบครัวของนายตั้งเขาน่าสงสารมากเลยค่ะ พ่อกับแม่ของเขาก็อายุเยอะมากแล้ว ส่วนภรรยาของเขาหลังจากที่คลอดลูกออกมา เขาก็ได้ทิ้งนายตั้งไปเลย ตอนนี้แม่ของเขาก็ป่วยหนัก นอนติดเตียงอยู่ที่บ้าน ส่วนลูกสาวของเขา ตอนนี้ก็อายุ 5 ขวบแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลยค่ะ ฉันก็เลยเอาเงินตัวเองให้เขาไป 18,000 บาท เขาจะได้มีเงินไปส่งลูกเรียนนะคะ
พ่อคะหนูอยากเรียนหนังสือค่ะ
ลูก ลูกอยากเรียนหนังสือเหรอจ๊ะ ตอนนี้พ่อต้องเลี้ยงทั้งย่า พ่อต้องเลี้ยงทั้งลูก ส่วนแม่ เขาก็หนีเราไปตั้งนานแล้ว ไว้พ่อเก็บเงินครบเมื่อไหร่ พ่อจะพาลูกไปเรียนนะ
โอเคค่ะ เย้
ที่แท้เงินที่เกินมา เธอเป็นคนควักเงินส่วนตัวให้เขาเองเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นการกระทำของเธอในวันนี้ทำให้ฉันซาบซึ้งใจมากเลยนะ คนงานของเราต่างก็จากบ้านมาแสนไกล เพื่อมาทำงานหาเลี้ยงครอบครัว กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เธอเป็นหัวหน้างาน พอรู้ว่าลูกน้องตัวเองมีปัญหา ก็รีบหาวิธีช่วยเหลือเขาทันที สิ่งนี้แหละ ที่ฉันอยากจะให้เกิดขึ้นในฟาร์มของฉัน นี่นัน คนที่มีน้ำใจและจิตใจงดงามอย่างเธอ ควรที่จะได้รับสิ่งตอบแทนจากฉันนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้เธอเป็นผู้จัดการดูแลฟาร์มทั้งหมดของฉัน
คุณอิงฟ้าคะ แต่ว่าฉันเรียนจบแค่ม.3 เองนะคะ
นี่นัน ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกนะ ขอแค่เราตั้งใจ ขยันและฝึกฝน ฉันจะคอยอยู่ข้างๆเธอแล้วก็ support เธอนะ
ขอบคุณคุณอิงฟ้ามากเลยนะคะ ที่เชื่อใจฉัน ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ทำดีได้ดี มีอยู่จริง